สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Dragon Nest Server SEA Classic ครับผม วันนี้เป็น part สองนะครับ เกี่ยวกับอ่า Paladin สาย DPS นะครับผม ตอนนี้ณปัจจุบันนี้นะครับ ผมทำของ เสร็จสิ้นแล้วนะครับผม จัดได้ว่า เสร็จสิ้นสำหรับ patch level สามสิบสองนะครับ เตรียม ตัวเข้าสู่ patch level สี่สิบ Manticore แล้วโอนะครับผม ณ ปัจจุบันตอนนี้นะครับของของของผมนะครับผมก็ damage นะครับผม standard เลยนะครับ P Attack สองพัน นะครับผม M Attack สองพันหนึ่ง ครับ ซึ่งถือว่า ใกล้เคียงมาก ๆ เลยนะครับผม ก็ Strength ของผมอยู่ที่ หกร้อยหนึ่ง นะครับผม Int จะอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ การทำของผมนะครับ หัวนะครับ Int เสื้อ Int กางเกง Int ถุงมือเต็นนะครับผม รองเท้า Int นะครับผม อาวุธหลักนะครับผมเป็น Int นะครับผมอาวุธรองเป็น Magic นะครับผม ซึ่งเหตุผลหลักๆที่ผมเลือก อาวุธหลักเป็น Int นะครับ เพื่อว่าผมจะเล่นธาตุด้วยครับผม เพราะว่ามี Right Attack แปดเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเวลาผมลงตี้เนี่ย ผมจะมีตี้ประจำเวลา เล่นพระนะครับผม ก็จะมีโจมตีธาตุด้วย ก็จะทำให้แรงขึ้นสำหรับตัว เพราะว่า ตี้ตอนเนี้ย ไม่ว่าจะลงหมาย Hell หรือว่าลงอโพหรือลง Manticore ในอนาคตอะ ตัวผมอะจะต้องแบบลงคู่กับพระอย่างแน่นอนครับ ผมก็เลยทำ อ่า suffix เป็น Int มาเพื่อที่ว่าเห็นไหม เมื่อโจมตีหนึ่งฮิตโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ศัตรูจะได้รับ Magic Damage เพิ่มขึ้นและ ลดธาตุ เห็นไหม Element Resistance สิบสองจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สิบ วินาที ผมก็เลยต้องเล่นธาตุด้วยนิดหน่อย cri ล่ะ cri มี สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ครับ อ่า ประมาณนี้ อาวุธรองก็เป็น ออฟเป็น M Attack A G In นะครับผม ที่จริงแล้วควรเป็น Strength In H P หรือว่า In A G H P ก็ได้นะครับผม ได้เหมือนกัน ระดับเป็นเหมือนกันครับของฟ้านะครับผม M Attack Critical Off เป็น M Attack In นะฮะทั้งสองวงเลยนะครับผม ตุ้มหูเป็น Top In รอง Strength นะครับผม ส่วนสร้อยเป็น Top Strength รอง In ครับ มาดูเรื่อง seal กันนะครับผม อ่า seal skill หลักๆเลยนะครับผม เป็น Lightning Zap นะครับผม ความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Holy Cross ความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Electric Smite นะครับผม ความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Charge Bolt นะความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดใครมี seal ส้มก็ใส่ seal ส้มก็ได้นะ แต่ตอนนี้ อ่าผม ไม่ได้ซื้อมาก็ประมาณนี้เลยนะครับผม M Attack เอช พี นะครับผม Critical Strength In P Attack With Agi ก็ใช้เป็นซิลส้มนะครับส่วนใหญ่มีแค่นี้ที่ยังเป็นซิลฟ้า ซึ่งถามว่าทำไมยังใช้ ยี่สิบสี่ทำไมไม่ใช้สามสิบสอง เพราะว่าแพทสี่สิบจะใกล้เข้ามาเพราะสุดท้ายเดี๋ยว สี่สิบ มาผมก็ต้องเปลี่ยนก็เลย เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนทีเดียว แต่ถามว่าปัจจุบันนี้ก็ใช้ได้นะครับ ส่วนการอัพ skill อ้อ ลืมบอกไป ผมกด reset เลย reset ไม่ได้หรอ อันนี้เป็น พี วี พี นะครับผม เดี๋ยวกดกลับเมืองแป๊บนึง เพราะว่าเดี๋ยวผมจะลองหมาให้ดูเลย แบบ test damage กันแบบให้เห็นกันจะๆแต่เดี๋ยวเรา reset เดี๋ยวอัพ skill พร้อมๆกันนะครับ อันนี้ผม อันนี้ไม่ใช้เนาะ ผมไม่ใช้ นี่ นี่ ประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บ อืม ก็จะประมาณนี้เลย แต่ก็คือมันจะ point เหลือแหละ ผมก็เลยกะจะแบบเอาอันนี้เอาไว้แบบลดคีย์ศัตรูก็ได้ point เหลือเอามาแบบประมาณนี้ครับ ส่วนการเดี๋ยวเข้าไปข้างในผมจะบอก การวาง skill ของผม คืออ่าเพื่อนๆบางคนเนี่ย เห็นผมเห็นแล้ว ก็อาจจะมีแบบว่าการเล่นใช้แบบท่านี้ Set of Fate นะครับ แล้วก็เพื่อที่จะสะท้อน คือมันก็ได้แหละ แต่คือส่วนตัวผมแบบอืม ต้องบอกว่าไม่ค่อยไอ้นี่สักเท่าไหร่ ผมก็จะเรียงนี่ ผมก็จะเรียง skill อย่างนี้เลย อันนี้ของส่วนตัวผมนะ อ่า ผมก็จะเรียงอย่างนี้ปึ๊บอันนี้ก็จะเป็น buff เนาะ buff เป็นอันนี้ปึ๊บปึ๊บอืมก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลอง test damage กันเลยก็ผมจะมาสอน combo ง่ายๆ อันเนี้ย ถ้ามีตี้เนี่ยค่อยว่ากันแต่ไม่มี เปิดด้วยชาร์จโบครับผมปึ๊บ Lightning Zap ไปปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยปึ๊บปึ๊บ พยายามตีนะครับ ตีธรรมดา ตีธรรมดาก็ได้ครับ โอ้ แต่มันจะติดติดขัดขัดนิดหน่อย เราต้องพยายามแบบว่าหลบๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า skill เรามันอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ ต้องแบบไปใกล้ๆอ่ะ อืม ฮึบโอ้โห สโลว์มาก ปึ๊บ เนี่ย เนี่ย ก็ประมาณนี้ อันนี้คือเทียบเท่าความเก่งประมาณหมาธรรมดาเนาะ เห็นไหม ว่า damage หลักๆ เป็น Charge Bolt อ่ะ อืม Electric Smite แรงเอาเรื่องนะ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับแบบบิวการนำของผมนะ ปัจจุบันตอนนี้ น่าจะเดี๋ยวรอพาสี่สิบแหละ ค่อยว่าอีกทีครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผม ก็สงสัยอะไรถามได้นะครับ ถ้าเกิดผมรู้ก็จะตอบนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ